สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยว สนามอารีน่าช้างนะคะ บ้านนารีชาแนลค่ะ นี่มาชมดอกสะแบงนะคะมองไกลๆมองไกลๆก็เห็นนะคะสวยงามมากเลยค่ะ สวยค่ะสวยค่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เรามองภาพรวมๆก่อนค่ะ ติดตาขอร่มแป๊บหนึ่ง ขอร่มแป๊บหนึ่ง โอ้มีของเล่นเยอะแยะเลยสำหรับเด็กๆนะคะ มาเที่ยวชมดอกสะแบงนะคะสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บุรีรัมย์นะคะสวัสดีค่ะ บุรีรัมย์นะคะ ดอกสะแบงเขาจัดสวยงามค่ะที่สนามอารีน่าช้างนะคะ นารีชาแนลพามาชมค่ะ สวยงามค่ะ ดอกสะแบงค่ะเขาจัดเป็นระเบียบนะคะทางนู้นจะเป็นเหมือนหมอนข้างนะคะสวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้แดดกำลังเที่ยงแดด เปรี้ยงๆเลยค่ะ เปรี้ยงๆเลยค่ะ สวยค่ะสวยค่ะ บริเวณ สนามช้างอารีนานะคะสวยค่ะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมนะคะ สวยค่ะสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะมาชมได้เลยนะคะเขาจะหมดเขตวันที่สิบหกเมษายนค่ะตอนนี้ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ